ครับสวัสดีครับเอาเราก็ มาหลังบ้านนะครับมาที่ เออโกดังจอดรถนะครับผม มาดูว่าช่างสิงห์ ทำงานหรือเปล่า โอ้มาอยู่กำลัง ขัดอยู่ ช่างสิงห์กำลังขัดอยู่ครับ อ่า พอดีเลยสวยงามแจ๋ว เดี๋ยวเราก็จะไปล้างเจ้าฮีโน่เจ้ามิกกี้เมาส์เรามาจอดตรงนี้ครับเขาเว้นช่องให้จอดอยู่ เออ เราก็มาถอยเสียบตรงนี้เลยได้อยู่รถผมพอดีเป๊ะเลยช่องนี้ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปหาช่างสิงห์กัน ไปสอบถามอยู่ นะ อันนี้ก็ทำฝาท้าย เอาอีกแล้วอีกแล้ว เปียดเปียดเปียด
ถ้านี่ถ้าเฮาเสียวมือลูบมือหยังมันก็สิเป็นนั่น
เป็นรอย
ครับแม่น
แล้วทำแบบไหนล่ะขัด ขัดเคลือบใหม่
บ่ได้จังซี่ล่ะ
เอานี่บอกเนี่ยแค่เนี้ย
แม่น
เออแมงติด
อันนั้นมีแต่แต่งเป็นปัญญาไหม
อืม ขัดเอาบ่
ครับ แต่ว่าบ่ต้องปั้น
อืม
รุ่น รถใช้งานเนาะ
นี
ได้รถเก๋งนะอยู่
่ เออ อันรถเก๋งกับใช้งานคือกันน่ะล่ะ
<laughs>
โอ้นี่พ้นแล้ว
ครับฟังนะพูดแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะฟังนี่
แล้วเมื่อวานเป็นไงเห็นเท่าแก่ดูคลิป
ไปยัง
เอ้ยเห็นเท่าแก่ดูคลิปเห็นเท่าแก่ทำคลิป
ไปยัง
ทำคลิปว่าอะไรพ่นสีอะไรแบบไหน
คนจียัง
พ่นสีดำไม่เงาบ่
<laughs> บ่ทัว เอาก็ซื้อมาฟองเดียวก็ยามมันบ่บ่พอดอก
เออ
มันมีแต่เก็บของเก็บของแล้ว
ใช่ไหม
เราเลยว่า เดี๋ยวเราจะพ่นเรือสีละอองเข้าไปในตะตุ่มกระซี่ไปพ่นไม่หมดโอ้แบบนั้นก็ได้เลยว่าสิ
โอ้อันนั้นมันต้องล้างถูอย่างดีเลย
ก็เลยว่าต้องล้างอาชีพไหม
เออนั่นแหละ
ต้องอาชีพก่อนเราก็เลยว่าเออล้างอาชีพแล้วก็อาชีพอาชีพแล้วก็พ่นไม่ก็ได้ไม่ยาก
อืม เออพ่น
สีดำ
พ่นคาซีให้ให้มันเงาเงาเลย
ครับแม่
อืม
ต้องล้างอาชีพไหม
นั่นแหละ อันนี้
ไปเก็บทีหลังก็ได้ตัวนั้น
อันนี้อันนี้ก็จะพ่นเลยบ่
นี่ปั้นแล้วก็ตีเอากระดาษทรายลูบๆๆที่เนื้อเช็ดแล้วค่อยพ่น
อันนี้ปั่นปั่นเสร็จก็ลูบพ่นเลย
ครับ
พ่นโป้ด้วยไหม
ปูครับ ต้องปูอยู่นี่
โป้บ่ เนี่ย
ถ้าเราว่าปูอยู่ครับว่าปูก็ได้เพื่อนแต่ว่ามันจะออกมาบ่สวย
เออ มันบ่สวยเนาะ
ครับบุบบุบ
ก็โป้เก็บรอยนิดหน่อย
ครับ
โป้เก็บไปรอยบุบบิบ
ครับ
บิบบุบ
แม่น
อืม
บางๆบนเลยคิดปูหนาดอก
นี่เนี่ย
แบบ
มันจะอยู่ข้างหน้ากัน
เป็นขืนสร้างปัญหา
มัวแต่อยู่ข้างหน้ากัน
เด็กเห็นอยู่เห็นหัวหน้าเราล้างรถอยู่
เขาจะไป ไอเขาจะล้างเขาจะย้ายแมคโครไปลาดกระบัง
โอ้ ไปไกลเลย
ใกล้ที่ไหนลาดกระบัง ขับรถแป๊บเดียวถึงเลย
กะลากระบังกรุงเทพประมาณ
ลาดกระบังกรุงเทพไรมันอยู่นอกเลย
เด็
นั่นแหละ
โอ้คือไปไกลเลย
อำเภอลาดกระบังมันจะไปอยู่ในกรุงเทพอะไร
โอ้
ลาดกระบังก็จังหวัดอะไรอ่ะบางพลีไหม
บาง
จังจังหวัดอะไรลาดกระบังอ่ะ
อยู่ก็อยู่แถวกรุงเทพประมาณ
บออยู่นอกๆเลย
ลาดกระบัง บางพี่บางนา
ก็นั่นแหละแถวบางพลีบางนานั่นแหละอำเภอลาดกระบังอ่ะ
ครับ แม่น
ลาดกระบังมันอยู่อำเภออะไร
ตะกี้ผมเคยงานอยู่แถวบางนา
นั่นแหละ
อยู่วัดถ้ำซอยวัดถ้ำมงคล
เออ
เฮ็ดอันนี้นะ
ไปไปส่งลาดกระบังมันมันอยู่ตามคลอง ไปทำไอ้นะ
ไปขายไมโครขายไมโคร
บอ เขาจ้างไปนี่แหละ
เตะ
นั่นแหละ
โอ้ไปเฮ็ดงานไกลเลย
เขารับจ้างเด้ล่ะ
เตะ
นั่นแหละ
อืมคืออยู่ เอาไมโครคันนั้นน่ะไป
ร้อยสี่สิบ
เตะ
ไปร้อยสี่สิบ
โอ้ กูได้ขับกูได้ไปเที่ยวเลยตัวนี้ <laughs> ไปเที่ยวกรุงเทพ
<laughs> ให้ไปอยู่คอยบ่ไป
เตะ
นั่นแหละ หมดแล้วเปลี่ยนใหม่ไป
งาน งานใหญ่หรอวะมันเหลือแผ่นสุดท้ายแล้ว
เราก็หาเก็บอันเหลือเยอะๆกว่านี้วะ
เดี๋ยวมันเหลือซ้ำนี่ไหม
เอาไปจัดการไปงั้น จะได้รูปได้พ่น
ต้องหาผ้าปิดดังแล้วนี่
เออ
เออหา เดี๋ยวสิฟังอยู่ ต้องเสียเสียไม่ปิดดัง
พ่นเกาะเหล็กแล้วครับเช็ดเรียบร้อย พ่นเกาะเหล็กแล้วก็โปนะครับ โปเก็บหลุมนิดหน่อย
สีทุกมือนี่แห้งเลย
ฮะ
สีทุกมือนี่แห้ง
อืม
เห็นมาเดียวจะ จามจิตเลย ไอ้แสบดังเลยไหม
อืม ห้อยห้อยอย่าเปิดลุดทับขาเจ้าของได้ล่ะ มันทินเนอร์มันแรง
ที่เหนื่อยแห้งทุกมือ
อืม
ตะกี้ยังไม่แห้งก็มีเลย
เมื่อก่อนไม่ค่อยเหม็นทุกวันเหม็นมากทินเนอร์
เหล้าขาวเพื่อน
อืม
ตะกี้บ่แห้งบันไดเด้กินสองสามขวดยังเฉยๆ มือนี่โอ้ขวดเดียวก็เมาเลย นี่ผมผมทดลองมาแล้ว
ก็
อีหลี
เขาทำมาให้เมาเร็วงั้นเลยจะได้ไม่ต้องกินเยอะ
เด้
นั่นแหละ
แอลกอฮอล์มันแรงขึ้น
เออ เขาเรียกว่าหมักได้สัดส่วน
แต่ยาดองบ่มีบ่มีเลยมือนี่ เขาบ่ให้เฮ็ดแล้วจับ
เราก็หารากหญ้าอะไรมาดองเองวะ
แต่พูดถึงว่า เขาย่านขายเหล้าบ่ได้บ่
เออ
เนาะ
นั่นแหละ
โอ้ดมหมดเลย
หมีพวกเสือสิบเอ็ดตัวอะไรมันก็ดองได้เหมือนเดิมเลย
ครับแม่นลองได้ ตามที่เขา
อืม
ตัวไปขายตาม
ครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ